ว่าไงคะ หนูเบอร์รี่คนเก่งไม่ดื้อไม่ซน คนเก่งไม่ดื้อไม่ซนหนู หนูหนูแลบลิ้นอีกแลบลิ้นอีก แลบลิ้นทำไมอ่ะหืม แลบลิ้นหรอหลอกพ่อเหรอ หาวนอนไปยังอ่ะ
นอนแล้วนี่ไงตื่นมา
นอนแล้วง่วงนอนแล้วเหรอ
ทำไมมีคนให้แบงค์ใหญ่หรือไงทำไมมันเป็นแบงค์เล็กกันหมดอ่ะ
เบอร์รี่
ทำไมมีแบงค์เล็ก
หนูเบอร์รี่เนาะ หนูไม่ซนไม่ดื้อไม่ร้องนะ นะ หนูไม่ดื้อไม่ซนไม่ร้อง
ได้ซื้อแคบหมูเมื่อเช้า ซื้อบ้านเขานะ
เขาโทรมาไปส่ง
เหรอ
เขาโทรมาหาเรา
อ๋อเหรอโทรมาเองเหรอหรือว่าโทรเธอโทรหาเขาแล้วเบอร์ค้างอยู่ป่ะ
อืม เขาโทรหาเราเอง
อืม
เราไม่มี ไม่ดื้อไม่ซนไม่ร้องนะ ไหน เรียกพ่อสิ พ่อ พ่อคะ พ่อคะ
สรุปวันนี้ไม่มีเงินเข้ากระเป๋าเลยเพราะอันนี้ซื้อของอันนี้ตังทอนเธอ
พ่อคะ พ่อคะ
ไม่เหลือเลย
พ่อคะ
ใช่ปะ ก็เนี่ยซื้อของพัน